สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ๋อครูหนึ่งครูจอยและครูโต้งมีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงมาฝากค่ะ ชื่อเพลงทุกโมงยามค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาร้องและฝึกท่าทางตามคุณครูไปก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยามเช้าใครช่วยเราคอยอาบน้ำให้ ยามสายใครกระซิบให้อ่านเขียน ยามบ่ายใครรอรับที่โรงเรียน ยามเย็นใครเพียงป้อนอาหารเรา ยามค่ำใครเคยตามร้องเพลงกล่อม เฝ้าถนอมยามจะนอนตอนเดือนหงาย ใครคนนั้นรักตัวฉันดังดวงใจ ไม่ใช่ใครก็คนนั้นแม่ฉันเอง เดี๋ยวคราวนี้เรามาร้องและทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ยามเช้าใครช่วยเราคอยอาบน้ำให้ ยามสายใครกระซิบให้อ่านเขียน ยามบ่ายใครรอรับที่โรงเรียน ยามเย็นใครเพียรป้อนอาหารเรา ยามค่ำใครเคยตามร้องเพลงกล่อม เฝ้าถนอมยามจะนอนตอนเดือนหงาย ใครคนนั้นรักตัวฉันดังดวงใจ ไม่ใช่ใครก็คนนั้นแม่ฉันเอง ค่ะจบแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆไปฝึกซ้อมนะคะจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ๋อครูจอยครูหนึ่งและครูโต้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ